สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับช่องเซียนเป็ดเอ็นดูโร่นะครับ มื้อนี้มาเบิ่งรถบ่าวรักตัดอ้อยครับ โอ้ บ่ได้ถ่ายบ่าวรักโดนแล้วครับ พระเอกช่องสมัยเมื่อก่อนนะครับนี่ บ่ได้ถ่ายโดนแล้ว มื้อนี้มาติดตามบ่าวรักตัดอ้อยครับนี่ รถบ่าวรักเองนะครับนี่ โอ้ เป็นตาบ่น้อ ตายังว่าเศร้าแดงครับ เมื่อคืนหนักไปหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวรอชมผลงานบ่าวรักครับ ไว้เปียงไหนมื้อนี้ นี่ครับ อ้อยงามๆ ครับ ไร่ประมาณ 30 ตันพอนะครับนี่ ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งนี่ <laughs> รวมรถด้วยครับ <laughs> ไร่ 30 ตัน ฮะ อันนี้มัน โอ้ ไปยังเพิ่นบ่ปลูกอ้อยเบิดเลยเนาะนี่ในนี่ ฮะ อยู่เอียงนะ นี่แล้วไปยังบ่ปลูกอ้อยเบิดนี่ ปลูกมันที่หยังนี่ โอ้ เอาทรงไหนเนาะ สมรักคำสิงนี่ โอ้ คือได้เอามีดลงมาก่อนเนาะ
คนไม่ได้เลย กูตัดทีหลัง
นี่นะ อันนี้นะ หมู่นี่นะ
เออ ตัดใส่กองมัน
เออ โอ้ เอาปาดอีหยังเนาะ นี่ครับ บ่าวรักนะครับเนี่ย จอห์นเดียร์ 505 โอ้ เพลงไหนมื้อนี่ เต็มร้อยบ่ เต็มร้อยบ่มื้อนี่ ใส่แว่นเกี่ยวใช่ปะ โอ้ ครับ เฒ่าแก่ด้วยครับนี่ อย่าหาว่าเล่นไปเด้อนี่ มาดแบบนี้ มาดเฒ่าแก่เลย เปิดแว่นเด้อ เปิดแว่นเด้อ นี่เบิ่งตาเฒ่าแก่ครับ <laughs> ตานกเขา <laughs> ได้นอนยังนี่ ฮะ โอ้ มึงนอนตีไหนเมื่อคืนนี่
นอนไม่กลับเลย
โอ้ แน่นอนแต่เว้ยเนาะ เบิดบ่ล่ะควันอ่ะ
บ่แล้ว
เอาทิ้งเลยติ บ่ไว้ใส่อีกเลย เอาบ่ไว้ใส่อีกเลย โอ้ นี่ครับ เบิ่งผลงานบ่าวรักเด้อ เอาแล้วเลยบ่มื้อนี้
โอ้ ตัดได้บ่รู้
เอามันเป็นหยังตัด อีตัดบ่ได้ เดี๋ยวยังตัด จังไหนคือว่าตัดบ่ได้ จังไหนคือว่าตัดบ่ได้
ลองว่ากู
มันเกี่ยวกันอยู่ติ
ยกขึ้นเลย ตั้งล้อไม้
ฮะ บ่าวรักอีว่าตัดบ่ได้ครับ ตัดบ่ได้ ไผมาตัดแล้ว เออ เอาเลย ครับ บ่ได้มาถ่ายโดนแล้วครับ เมื่อก่อนนี่ครับพระเอกช่องแล้วครับ ช่วงนี้ไปขี่มอไซค์บ่ได้มาถ่ายอีกทีนี่ครับ เพิ่งได้มาถ่ายบ่าวรัก บ่าวรักว่าอีตัดบ่ได้วะนี่ มันแม่นเลย เฮ้ย จอห์นเดียนะครับ50แรงครับตัวนี้ ตัดอ้อยไฟครับ อ้อยไฟแล้วครับตัดได้ดีอยู่ ถ้าอ้อยสดไม่ค่อยวันไหนครับ เพราะว่าใบมันติดไปหลายเพื่อน คอยเบิ่งฝุ่นนะครับ สุดยอดฝุ่นเลยเลย เอาไปอย่างขยับล้อติ รับแข้งก็ไม่อย่าง รัก รับแข้งก็เนอะ รับแข้งเนอะไม่ได้ว่าเสียงชัด เอาล้อลงเตะ เอาล้อลงเตะ โอ้ขยับล้อแล้วครับ ลองอ้อยมันสูงครับนี่
ไปขายของมาขายมรกตเก็บ
เอาไปขายไหนโรงเรียนเขาหยุดมื้อนี่ขยับล้อขยับล้อขยับล้อลงเตะ
มาลงปี
เอาไม่ตัดถึงพื้นเลยทีนี้ นึกบ่ถึงสร้างมัน
โอ้แค่รับร่องเยอะ
บ่ โอ้โห
โอ้หล่อ
ถ้าสั่นอันใบนี่มันนี่ตีพื้นพวดดิ
ตีดิน
โอ้ใบขี้คมปิดเถอะหลักใบเก้าใส่หลักคอนะมั้ย
อยู่บ้าน
ใบที่ถอดทิ้งแล้วนะ เอาให้กูสองใบเด้อกูเชื่อมใส่นั่นวะ
กินไป
ฮะ
กินไป
แล้วกูเชื่อมใส่ตัวตัดตัวอ้อยงัวคือบ่ มันเจียง่ายบ่นี่
มันจะคมอันนี้มันหมุนทางพุ่นกูยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย
ฮะ ใส่มันหมุนไปทางใด
มันทางพุ่น
ก็หมุนทางเดียวกันตัว
มันพุ่นหมุน
อันนั้นก็หมุนอันนั้นก็หมุนทางเดียวกันกัน
มันตู้เหรอเด่นนี่
มันเบิดไฟมันเบิดแล้ว
หมุนไปซ้ายอ่ะ
หมุนนี่ทางนี้ยังไม่ได้กลับ
หมุนทอน
ไฟเบิดแล้ว
บ่ เราทางในเนี่ยโอ้
ยังคมปิก
ก็เปลี่ยนออกมาได้คือกัน
ขันน็อตออก
มึงตานะเฒ่าแก่นะครับนี่มาดเฒ่าแก่นะนี่ เมตกจน3 โมงเช้าแล้วค่อยมาเว้ย
เห็นรถอยู่เนาะ
เฮ็ดอีหยังมันเป็นอีหยังรถ เฮ้
โอ้สวยใส่หางงองใส่ง่ายติ
ดิ เอาแต่ว่ามึงว่าใส่สุบบับมันเขาบอกกูได้ไปซอยมึง
ใส่กะเต้สองคนนี้
เฮ้ยกูไปตีให้เขาแต่เช้าพุ่นนะตีให้ไอ้ ของใครของนาเตีย
เรียกแล้ว
แล้ว
กี่ไรนะ3 ไร600
เอาลำเงิน600มาแต่เช้าเรานะสภาพไม่บ่ล่างเลยแม่เนาะ
ล้างบ่ได้ล้างปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลย
เป็นยัง เวลา
เอาออก
เอาลงอีกขอหนึ่งเด้
ดึงน็อตออกเจ้าดึงออก
เอาลงให้มันให้ใบมันยกขึ้นครับ แต่ไม่กินดินพวกติ
บ่ลงไม่อยากลงอีก
ฮะ
ไม่อยากลงอีก
ขอนมันน้อยโพด
แห้งมันรัก
ขอนมันน้อยโพด
แห้งลง
มันบ่ลงหลักมันบ่ลงมันหนีบ
หนีบแล้ว
เออควันมันหน่อยพดลัก
ลงบ่ ถอดแม่งออกงัดแม่งออกโหลดไปหยัง
น้องมึงเอาใส่ขึ้นมาอย่างเลยค้อนใหญ่บ่มีติ
อยู่บัก
เออแล้วก็อีแตกดิ มันนี่ใส่เข้าไปได้บ่พี่เสียง
มันต้องว่า
บ่ต้องยากบ่ต้องยากลักมันยกห่างสุดยังนี่
สุดแล้วยังบ่สุดบ่ยกขึ้นบ่
แล้วค่อยวางเข้าไปวางห่างลงก็ได้
มาหางลงก็ลงอีก
บ่ไอ้ถ้าถอดออกมาใส่บ่ได้แหม ถอดออกดู ถ้าถอดล้อแล้วมันเอาเข้าไปบ่ได้นะ
มันออกหมด
สำคัญไม่ถอดออกบ่ล่ะมันหนีบเด้น่ะ
นี่เดียวหน่อย
เอ๊ะมันหนีบดิ ลงแล้ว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 หน่อยนึงอะ
มันออกมาข้างนอกเลย
เออบ่เข้าแล้วบ่สิ
ลงบ่เฟส
ลง ใส่หูเทิงสุดเลยติ
เออ
ลงลงไกลแล้ว เออเอาใส่ใส่เอาน็อตใส่เอาน็อตใส่ไว้จุๆไว้ เลยโผล่มา เอาเอาแง่ไว้ก่อนพี่เสียงให้มันหลุบหูมาพอดีเออเอาแง่เออเอา ตอกทีนี่ ลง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 ตอกเถอะนะ เออถึงแล้วนะ
เล็งเล็ง
เออมาอีกอีกไก่ อีกไก่ เออละอีก อีก อีกอีก เออได้แล้ว
ตะเลิดพร้อม
บ่ตะเลือดดอกตอกน็อตเข้าไปที่นี่บ่ตะเลือด มันบิดยุ่งล้อเข้าไปไม่ใช่ยังเออ นั่นนะเห็นไหม
กิ้วเลย
เออนั่นละ
ได้อีก
ได้แล้ว เอาครับ ปรับตั้งหางแล้วล่ะจัดเลย คือบ่เนาะ มึงตีสโลว์บ่ล่ะ ใส่สโลว์ตีแต่ ตีแกไหน เดี๋ยวนึง
เร็วเลย
บอสเกียร์รถนี่แหม บอสตีเกียร์ไหนเกียร์รถเนี่ย
ปีสอง
โอ้
ปี
รอบเดินตีรอบไหนวิดีโออ่ะ
มีรอบไป มันมีครับมัน
ไม่เห็นมีบ่
ตั้งได้
โอ้
รอบซ่า
ฮะ
มีรอบ900กับรอบ500รอบมีรอบเร็ว
โอ้ แล้วมึงตีรอบไหนที่นี่
รอบซ่า
รอบ500โอ้โห ไปแล้วครับขึ้นแล้ว เออทดลองเคียงแล้ว ฮะ เออถ้าตีร้ายดีมันฝุ่นออกเนาะฝุ่นไปตะเวนตกเนาะ โอ้ โหน่ะ โอ้มันเอาไปตัวนี้ โอ้น่ะฝุ่นกุ๊บเลยครับ โอ้ เต็มแล้วแป๊บเดียว เต็มหอบแล้วครับมาเทไปครับ โอ้เทไปไกลครับ โอ้เต็มหอบแล้วก็ไปเทไป โอ้ ลัก มันก็มาส่วนนั่นมาพร้อมรถ โอ้มันออกไฟใต้ครับคุณอ่ะ โอ้นี่ครับ ฝุ่นกุ๊บ เอามันก็ว่าฝุ่นปานไหนแล้วพะยายเสียง เนาะ เต็มแล้วออกไฟมาเทครับ โอ้ มันไหวตัวนี้ เต็มเรามาประมาณขีบหนึ่งของหกขีบรถขีบพอดีครับเนี่ย ขีบหนึ่งพอดีเลย เดี๋ยวมาแล้วครับ เอาลองสองแล้ว หญ้าเยอะได้ไปน้ำหนักไปน้ำกันเลยครับนี่ ว่าตัดเห็นล้นกล่องเลยเนาะ อันนี้มันเป็นร่องแรกครับต้องโคมไปก่อนเนี่ย เราให้คนมาตัดเอาที่หลังครับ ในระบบสุดยอดเลยครับดิ ฝุ่นกุ๊บเลยดีนะตัดออกไปทางตะเวนออกครับลมมันมาทางอำเภอพัดไปทางตะเวนตก เอารถไม่เคียบไปเลยพี่เสียง รถไม่เคียบเลยเหรอ หมอนี่นะกองนี่นะ โอ้ยถือพ่น ครับแล้วตัดเลย ลึกๆๆเลย โอ้แน่นอนเว้ย ครับ เต็มแล้วก็ไปวางครับ แป๊บเดียวเต็มอ่ะ ได้ไปแล้วประมาณตันหนึ่งแล้วนะ ตัดแป๊บเดียว โอ้ แน่นอน แน่นอน โอ้ มื้อหนึ่งมันตัดได้เป็น 100 ตันพุ้นแล้ววะนี่ ได้บ่ ได้ไหมเนาะ ปาด โอ้โห ฮะ เนาะ พุ้นน่ะ มันก็บ่ได้เก็บหลายดอก
แต่เปิดทางให้ที่บ่ได้เก็บด้วยน่ะ
เออ เว้าพื้นมันก็ซ้ำแต่งตอตัวนี้ เออ ตอมันจำดินยังดีเลยครับเนี่ย บ่ต้องแต่งตอต่อเลยตัวนี้ เนาะ ได้เลยตัวนี้ บ่ต้องไปจ้างรถมาตีตอรอบสองครับนี่ มันเป็นการแต่งตอมาในตัวเลยครับ เปิดเนียนกิ๊บ แน่นอน แน่นอน บ่าวรักจัดให้ครับ บ่าวรักจัดให้ ขอเป็นคลิปรถตัดอ้อยเป็นคลิปนะครับ ไม่ได้ถ่ายบ่าวรักโดนแล้ว เออ ครับ ไปแล้วผม เดี๋ยวรอผุดทีมงาน อันนี้เพิ่นเป็นคนเก็บตามรถครับนี่ อีกทีมงานหนึ่งเพิ่นตัดยอดครับ ผมกำลังถือไอ้เครื่องตัดหญ้ามาครับ โอ้ ไม่ติดได้นี่ อันไหนที่มันดูดมาถึงสายพานก็ต้องได้เก็บครับ ต้นต่ำอ่ะ แล้วต้นเก็บต้นหน่อยนะเนี่ย อ๋อ ดูนะ รถมันแฮงครับ จอห์นเดียร์ บ่มีเสียงเครื่อง บ่มีอืดเลยครับ รถมันแฮงครับ โอ้ แน่นอนเลย กว่าคนไทยนี่สุดยอดครับนี่ เครื่องไทยนะครับนี่ ไวนะครับ แป๊บเดียวเองเนี่ย ถ้าเป็นหกล้อก็เต็มแล้วครับนี่ ที่ตัดมาเนี่ย อันนี้ใส่ 10 ล้อพ่วงครับ เออว่ะ โอ้โห แต่ฝุ่นนี่ โอ้โห บ่าวรัก แต่ฝุ่นนี่สุดยอดเลยครับ ตัดประมาณครึ่งวันไปนี่ เต็มหกล้อนึง อีก 10 ล้อพ่วงเลย อ้อยมันไม่ค่อยหนาครับ ถ้าอ้อยหนาแล้วไม่ดีอยู่ สี่คนครับนี่ คนตัด คนขับรถตัดคนหนึ่ง คนเก็บสองคน คนตัดใบคนหนึ่งครับ บ่เปลืองแรงงานครับ โอ้ น้ำมันก็บ่เปลืองดอกดิ โอ้ แป๊บเดียวเต็มครับ ไว้วางไว้ รถคีบก็คีบง่ายนะนี่ ไปวางเป็นกองเลย เอาเทอ้อยออกครับ ปั๊บ ไปตัดต่อที่นี่ นี่ แผนกตัดยอดมาแล้ว แผนกตัดยอดอ่ะ ครับ คนตัดยอดกับคนเก็บสามคนนี่ครับนี่ ตันละ 70 บาทครับนี่ สามคนเนี่ย คนตัดยอดคนหนึ่ง คนเก็บตามรถสองคน ขึ้นพร้อมครับ ขึ้นเอา ขึ้นบนรถนะครับ พร้อม ตันละ 70 บาท แต่รถตัดนี่ประมาณตันละ 200 นะ รถตัดเนี่ย รถบ่าวรัก แต่คนเก็บกับคนขึ้น คนขึ้นเรียงบนรถนะครับ รวมกันตันละ 70 บาท แต่รถตัดนี่ประมาณบ่ 200 ก็ 220 ครับ ก็ได้ดีนะนี่ ตันละ 200 นี่ รถตัดอ้อยนี่ นี่ครับ แผนกตัดใบครับ กำลังเทสเคียงแล้ว แผนกตัดใบอ่ะ เนี่ย แผนกตัดใบอ่ะ ใบคมไม่คมไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่คนตัด แล้วเคียงมันหนาวอ่ะ <coughs> ก่อกองไฟก็ไม่ยังให้มันอุ่น ก่อไฟใส่น่ะ โอ้ กินหมูคักเลยเนาะ แน่นอนเว้ย นี่ครับ นี่ ตัดยอดครับ ตัดยอด โอ้ เอาเครื่องตัดหญ้าครับ ก็ดีนะครับ เนี่ย บ่ใส่แว่นแน่ล่ะ คือบ่หาแว่นใส่เนี่ย โอ้ 70 บาทครับ กินหมูเลยเนี่ย คนเก็บกับคนตัดยอดเนี่ย เดี๋ยว ตันละนะครับ ตันละ 70 บาท ดูนะ กินหมูเนี่ย มื้อหนึ่งได้ประมาณ 100 ตันน่ะ <laughs> เนี่ย โอ้โห โอ้โห สบายนะครับ กินหมู กินหมู เนี่ย คนเก็บสองคนครับ คนตัดยอดคนหนึ่ง ไอ้ที่เก็บนี่ เก็บเนี่ย เก็บไอ้ที่มันล่มครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย แบบว่าไอ้ตัวดูดสายพานมันดูดบ่ถึงครับ เก็บตาม ครับ เก็บตัวที่มันหล่นเนี่ย โอ้ ใครก็สู้บ่าวรักบ่ได้แล้วครับ ตันละ 200 เนาะ นี่นะ อันนี้ตัดมานี่ 2 ตันแล้ววะนี่ แป๊บเดียวนึงเงิน 400 โอ้โห แต่ฝุ่นครับฝุ่นอะ ฝุ่นกรุ๊บเลย โอ้ แน่นอนแต่ว่า เมาเปี้ย มื้อนี้ตัดอ้อยอะ บ่เหลือ ได้เงินหลายอะ เดี๋ยวว่าฝุ่นครับ โอ้ นี่นะ ตัดไปทางตะเวนออกครับ โอ้ย ฝุ่นมันถอยหลังอะ เออ เตรียมกันมาวางครับ เวลาเรามาจุดไปทีหลังนี่ก็ง่ายนะเนี่ย จุดยอดมันนี่ครับ โอ้ย สุดยอดครับ บ่าวรักกินหมูแล้ววันนี้ 100 ตัน 100 ตันก็เป็นเงินเท่าไหร่นี่ 100 ตันก็ค่าตัดเท่าไหร่นี่ ตันละ 200 20,000 บ่ แม่นบ่วะ เนาะ แน่นอน แน่นอน ได้เงินดีนะนี่ รถตัดนี่